สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับท่านทางท่านผู้บริหารของ
ค่ะของบริษัทไทยอีสเทิร์นกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชนนะคะสินีนุช โกกนุทาภรณ์ค่ะเป็นกรรมการผู้จัดการค่ะ
วันนี้เรามาเริ่มด้วยคำถามแรกกันเลยนะครับ อยากให้ทางคุณนุชเล่าถึงประสบการณ์ประวัติของตัวธุรกิจนึงว่า เริ่มต้นมายังไงแล้วกว่าจะมาเป็นไทยอีสเทิร์นกรุ๊ป
ค่ะไทยอีสเทิร์นกรุ๊ปเนี่ยก็คือเราก่อตั้งมาตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อนะคะแล้วก็เริ่มจากการเป็นเกษตรกรนะคะแล้วก็ทำเกษตรแล้วเราก็เริ่มกลับมาทำในเรื่องของอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปเนี่ย
อืม อืม
ตั้งแต่ปี สองห้าสามสี่ นะคะโดยก่อตั้งเป็นโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มดิบแห่งแรกในภาคตะวันออก
อืม อืม
นะคะจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการขยายธุรกิจสู่ธุรกิจในเรื่องของตัวยางพารานะคะโดยที่โรงงานยางพาราที่เราตั้งขึ้นเนี่ย
อืม
เป็นโรงงานน้ำยางข้น
อืม
นะคะ จาก ตอนที่คุณพ่อทำในเรื่องของตัวโรงงานน้ำมันปาล์มกับโรงงานยางพาราเนี่ยตอนนั้นเนี่ยรุ่นที่สองก็คือผู้บริหารรุ่นปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เรียนจบแล้วก็กลับมาพอดีตอนปีสองห้าสามเก้า
อืม
เราก็เริ่มมาต่อยอดธุรกิจของคุณพ่อนะคะ
ครับ
จากที่คุณพ่อทำตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่ายอดขายอยู่ประมาณสี่ร้อยล้านบาทนะคะ
อืม
เราก็เริ่มศึกษาตลาดส่งออกแล้วก็เริ่มมีการส่งออกสินค้า
อืม อืม
นะคะแล้วก็ศึกษาดูว่าตลาดยางพาราเนี่ย
อืม
ที่มีโอกาสแล้วก็มีในเรื่องของการเติบโตเนี่ย
อืม
ที่มากกว่าน้ำยางข้น
ครับ
ก็เห็นว่าในเรื่องของอุตสาหกรรมยางแท่งกับยางแผ่นเนี่ย
อืม
นะคะปัจจุบันตอนนั้นเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมซึ่งขนาดใหญ่แล้วก็
อืม
มีการเติบโตที่สูงกว่าก็เลยสนใจที่จะลงทุนในเรื่องของการขยายธุรกิจก็มาศึกษากันระหว่างการทำยางแผ่นกับยางแท่งนะคะสุดท้ายก็คือเราก็ตัดสินใจว่าเราขยายธุรกิจยางแท่งเพื่อที่จะได้ตอบโจทย์กับอุตสาหกรรมยางล้อแล้วก็ยางแท่งเนี่ยเป็นการผลิตสินค้าซึ่งจะเป็นตามมาตรฐานสากลแล้วก็
อืม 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 อืม
มีในเรื่องของมาตรฐานห้องแลบนะคะเป็นตัวรับรองแล้วก็เราเล็งเห็นว่าในอนาคตเนี่ยการทำยางแผ่นเนี่ยคือใช้แรงงานเยอะแต่ว่าการทำยางแท่งเนี่ยสามารถเอาเครื่องจักรที่ทันสมัยมาใช้ในเรื่องของกระบวนการผลิตได้ก็เลยตัดสินใจเรื่องของการขยายยางแท่งแล้วก็เติบโตต่อเนื่องตั้งแต่ตอนปี
อืม อืม อืม
สองห้าสามเก้า เป็นต้นมานะคะ
อืม
ก็ขยายสู่โรงงานยางแท่งมีโรงงานยางแท่งเกรดพิเศษมีการร่วมทุนกับทาง
ครับ
partner ทางธุรกิจของเรา
อืม อืม
ขยายโรงงานยางแท่งทางภาคอีสาน
อืม
แล้วก็มีการร่วมทุนกับ partner ขยายโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มอ่าโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มดิบนะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราก็มาเข้าสู่ธุรกิจของพลังงานทดแทนและการรับบริหารจัดการกากอินทรีย์ค่ะ
อืม อืม อยากให้ภาพฉายภาพโครงสร้างธุรกิจนิดนึงครับว่าสัดส่วนรายได้ของธุรกิจ ยางพาราอยู่เท่าไหร่แล้วก็ตัวธุรกิจน้ำมันปาล์มและอื่นเท่าไหร่ครับ
ค่ะ คือถ้าดูสัดส่วนธุรกิจเนี่ย คือตอนนี้เองเนี่ยทางไทยอีสเทิร์นของเราเนี่ย
อือฮึ
เราคือผู้ผลิตแล้วก็แปรรูปยางพารา แล้วก็น้ำมันปาล์มรายใหญ่ในภาคตะวันออก
ครับ
เราทำในเรื่องของพลังงานทดแทนนะคะ
อือฮึ
เราเป็นผู้ผลิตพลังงานทดแทนประเภทพลังงานชีวภาพ
อือฮึ อือฮึ
รายใหญ่ในพื้นที่ อี อี ซี
ครับ
เราเป็น holding company นะคะ operate ภายใต้ดำเนินการภายใต้บริษัทย่อยเนี่ย
อือฮึ
สิบเอ็ด บริษัท แล้วก็หนึ่งกิจการร่วมค้า
อืม อือฮึ
แบ่งธุรกิจเป็น สาม ธุรกิจหลักนะคะก็คือธุรกิจที่แปรรูปแล้วก็จำหน่ายยางพารา
อือฮึ
ซึ่งเป็นธุรกิจหลักของบริษัท
อือฮึ ครับ
แล้วก็มีธุรกิจแปรรูปในเรื่องแล้วก็จำหน่ายน้ำมันปาล์มดิบ
อือฮึ
แล้วก็ธุรกิจในเรื่องของการทำพลังงานทดแทนและการรับบริหารจัดการกากอินทรีย์
อืม อือฮึ
สัดส่วนรายได้เนี่ยก็คือยางพาราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับ
แล้วก็ตัวกลุ่มธุรกิจน้ำมันปาล์มเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็ธุรกิจรับบริหารจัดการกากอินทรีย์ แล้วก็ในเรื่องของพลังงานทดแทนอยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เอ๊ะแนวทางการดำเนินธุรกิจหลังจากนี้เรามองเป็นไงบ้างเพราะว่าตอนนี้เองก็คือตัวราคายางเองยางพาราเองรวมถึงน้ำมันไปมีความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะ
ถ้าเริ่มที่ยางพาราก่อนก็ได้ครับ
เอ่อจากนี้ไปเนี่ยเรามองว่าธุรกิจเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอุตสาหกรรมยางพาราเองเนี่ยเรายังมองว่ายังอยู่ในช่วงของการเติบโตแล้วก็ยังสามารถที่จะขยายการเติบโตได้เนื่องจากว่าอุตสาหกรรมในอนาคตที่กำลังมาแล้วก็จะเป็นตัวที่
อือฮึ
มีความต้องการยางพาราสูงก็คืออุตสาหกรรมยานยนต์ อี วี
อืม
นะคะแล้วก็ในเรื่องของมาตรการต่างๆแต่ละประเทศที่พูดถึงเรื่องการลดคาร์บอนอะไรก็ดีเนี่ย
อือฮึ
ก็จะทำให้ความต้องการในสินค้าที่เอาเข้าไปที่ต้องเป็นสินค้าที่เป็น low carbon เนี่ย
อือฮึ
ทางบริษัทเราเองเนี่ยเราก็เลยมีแผนในเรื่องของการเติบโตนะคะทั้งในส่วนของตัว in organic growth แล้วก็ inorganic growth นะ
อือฮึ
organic growth เนี่ยเราก็จะมีการขยายในเรื่องของการผลิตยางพาราเนี่ยจากปัจจุบันนี้เรามีกำลังการผลิตอยู่ที่
อือฮึ
สองแสนสี่หมื่น ตันนะคะ
อือฮึ
เราก็จะขยายเป็น สี่แสน ไม่ต่ำกว่า สี่แสน ตัน เพื่อก้าวสู่การเป็นผู้ผลิตยางแท่งอัน
อืม
top ไฟว์ ของประเทศไทยนะคะ
อืม
แล้วก็ในส่วนของตัวน้ำมันปาล์มเนี่ยเราก็จะมีแผนในเรื่องของการปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิต
อืม
ก็จะทำให้หลังจากการปรับปรุงประสิทธิภาพนี้เนี่ยกำลังการผลิตของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก
อือฮึ
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
จากปีหนึ่งประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่นตันปาล์มทลายเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
อือฮึ อือฮึ
เจ็ดแสน ตันปาล์มทลาย
อือฮึ
แล้วก็พอร์ตที่เราจะขยายแล้วก็ลงทุนแล้วก็ขยาย
อือฮึ
scale up ค่อนข้างเยอะเนี่ยก็จะเป็นพอร์ตพลังงานทดแทนนะคะ
อืม อืม
เราจะมีการขยายในเรื่องของการผลิตไบโอแก๊สเนี่ยจากปัจจุบันเนี่ย
อือฮึ
ยี่สิบสาม ล้านลูกบาศก์เนี่ยจะเป็น
อือฮึ
หกสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์หรือขยายประมาณ
อืม
หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
แล้วก็ในส่วนของในเรื่องของ Organic Waste Management เนี่ยจะมีการขยายจาก
อือฮึ
หกแสน ตันต่อปีเป็นหนึ่ง
อือฮึ
ล้านตันต่อปี เพราะฉะนั้นในแผน
อือฮึ
ห้า ปีเองเนี่ยเราก็จะมีการขยายในเรื่องในส่วนของกำลังการผลิตที่เราเรียกว่า
อืม อืม
Organic Growth
อือฮึ
เรายังมีแผนที่จะสรรหาพันธมิตรทางธุรกิจ
อือฮึ
เพื่อที่จะมีการขยายในส่วนที่เราเรียกว่า inorganic growth นะคะ
ครับ
ส่วนนี้เองเนี่ยก็คือจะเป็นการขยายคือปัจจุบันนี้เองเนี่ยเรามีพันธมิตรทางการค้าปัจจุบันก็คือทั้ง
อือฮึ
Sumitomo Rubber Industry
ครับ
แล้วก็ Sime Darby เราก็จะมีการ คุยในเรื่องของการผลิตสินค้าใหม่ๆ หรือว่าการเพิ่มกระบวนการที่สามารถเพิ่มมูลค่าได้
อืม อืม
อันนี้ก็จะเป็นโครงการที่เราตั้งเป้าจะขยาย
อืม
และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีลูกค้านะคะอีกหลายราย
อืม
ซึ่งมีความสนใจที่จะ
อืม
เพิ่มขยายกำลังการผลิตในประเทศไทย
อืม
แล้วก็มองหา partner ที่จะสามารถที่จะต่อยอดในเรื่องของกระบวนการ supply chain ให้มีความเข้มแข็ง
อืม อืม
ซึ่งเราเองเนี่ยก็ถือว่าเป็น supplier of choice ของเขา
อืม
เราก็มองว่าภายใน ห้า ปีนี้เนี่ยก็จะเห็นในเรื่องของการร่วมทุนหรือว่าพันธมิตรทางธุรกิจเพิ่มขึ้น
ถามในแง่ของจุดแข็งธุรกิจยางนิดนึงเนื่องจากว่าตอนนี้ภาวะการแข่งขันในธุรกิจยางก็ค่อนข้างสูงมากเราเองมองว่า
ค่ะ
ถ้าอ่าเรามีจุดเด่นยังไงที่จะทำให้ลูกค้าอยู่กับเรา ไประยะยาวอืม
จุดเด่นแรกเลยเนี่ยก็คือว่า
อืม
บริษัทของเราเองเนี่ยเราผลิตสินค้าเนี่ยมันไม่ใช่แค่สินค้ายางแท่งหรือว่าสินค้าน้ำมันปาล์ม
อืม อืม อืม
เราผลิตสินค้าที่เราเรียกว่า sustainable material
ครับ
นะคะซึ่งคำว่า sustainable material เนี่ยคือประกอบไปด้วยสองส่วน ส่วนแรกคือกระบวนการผลิตภายในของเราเองเนี่ย
อืม อืม
เราใช้พลังงานทดแทนนะคะในกระบวนการผลิตสินค้าเราเนี่ยถือว่าเป็นสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเราเรียกว่าเป็น
อืม อืม
eco products นะคะ
ครับ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าเราเองเนี่ยพยายามที่จะสร้าง supply chain ให้มีความเข้มแข็ง
อืม
เราก็จะมีการนำเกษตรกรเนี่ยไป certify นะคะเกี่ยวกับเรื่องการจัดการสวนยางสวนปาล์มอย่างยั่งยืนนะคะ
อืม ครับ อืม
แล้วเราก็เอามาผลิตเป็น material
อืม
ที่เราได้รับ certify ไม่ว่าจะเป็นเราถือว่าเป็นผู้ผลิตยางแท่งรายแรกในประเทศไทยนะคะที่ได้ผลิตยางแท่งมาตรฐานการจัดการสวนป่าอย่างยั่งยืนหรือว่า
อืม อืม อืม
เอฟ เอส ซี นะเรายังเป็นผู้ผลิตรายแรกและรายเดียวในประเทศไทยที่ได้รับมาตรฐาน
อืม
global organic ของน้ำยาง
อืมอืม
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรามองว่าเราเนี่ยพยายามสร้าง sustainable supply chain ให้กับคู่ค้าของเรา และประกอบกับว่าลูกค้าของเราเนี่ยเป็นลูกค้าซึ่งเรา
อืม อืม
เป็น premium brand เป็นลูกค้าซึ่งเป็นผู้ผลิตสำคัญของโลกรายใหญ่ๆของโลก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เรามีการขยายหรือว่ามีการทำในเรื่องของ sustainable supply chain เนี่ย
อืม
ก็จะทำให้ทั้งเกษตรกร ทั้งบริษัท ทั้งลูกค้าเรา
อืม
แล้วก็ลูกค้าของลูกค้าเราเองเนี่ยมีความยั่งยืนตลอดทั้ง supply chain เรามองว่าสินค้าที่เราทำณปัจจุบันนี้เองเนี่ยเราเตรียมกับการรองรับในอนาคต
อืม อืม
เพราะว่าในอนาคตเองเนี่ยสินค้าที่จะเข้าไปไม่ว่าจะเป็นในยุโรปก็ดีในอเมริกาก็ดีเนี่ย
อืม ครับ
ตลาดเนี่ยมองหาในเรื่องของสินค้าที่เป็น low carbon
อืม
สินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำทั้ง
อืม
eco products เราทำทั้ง
อืม
sustainable material ก็คาดหวังว่าตรงนี้เนี่ยจะไปตอบโจทย์ความต้องการในอนาคตในตลาดกลุ่มที่เป็นลูกค้าหลักของเราค่ะ
อืม ถามเรื่องความเสี่ยงธุรกิจว่าธุรกิจเราเองเนี่ยปัจจัยเสี่ยงที่มันจะมีผลต่อการดำเนินงานอะไรเงี้ยเรามีตรงไหนที่ต้องโฟกัสบ้างเผื่อให้นักลงทุนได้มองภาพเห็นว่าธุรกิจเราเองเนี่ยมีในส่วนไหนที่อ่ะเราต้องระวังมีส่วนไหนที่อาจจะเป็นผลบวกกับเรา
ธุรกิจของเราเองเนี่ยเราเราผลิตยางแท่งเนี่ยเรามีขายในประเทศแล้วก็ส่งออกด้วย
ครับ
นะคะในปี หกสี่ เนี่ยเฉลี่ยส่งออกอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงแรกเลยก็คือความเสี่ยงเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน
ครับ อือฮึ
นะคะในความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยปัจจุบันนี้เองเนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของการทำ fix forward
ครับ
สำหรับทุกๆสัญญาที่เรามีนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการ
ครับ
ควบคุมความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะคะ
อือฮึ อือฮึ
ความเสี่ยงถัดมาที่อาจจะเจอก็จะเป็นความเสี่ยงที่ในเรื่องของความผันผวนของราคา
ครับ
เพราะว่าสินค้าของเราเนี่ยเป็นสินค้า commodity ก็จะมีในเรื่องของราคาผันผวนนะคะ
อือฮึ อือฮึ
สิ่งที่บริษัทเราทำก็คือเราก็มีการแตกหรือว่า diversify ของเราเรามีทั้ง
อือฮึ
ยางพาราเรามีปาล์มน้ำมันเรามีพลังงานทดแทนซึ่งยางพารากับปาล์มน้ำมันเนี่ยก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของประเทศไทย
อืม ครับ อือฮึ อืม
นะคะแต่ว่าสองตัวสองตัวเนี้ยเป็นพืช commodity ก็จะมีการเหวี่ยงขึ้นลงตามราคาตลาด
ครับ อือฮึ
เราก็มีการ diversify port ที่เป็นพลังงานทดแทนแล้วก็การรับบริหารจัดการกากอินทรีย์ซึ่ง
อือฮึ อืม
ในส่วนของพลังงานทดแทนเนี่ยจะเป็นธุรกิจซึ่งสร้างสร้างรายได้ที่มั่นคงแล้วก็ผลตอบแทน
ครับ
margin ที่จะสูงกว่าก็เป็นการ balance
อืม อืม
อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าในการที่เรามีการ manage ความเสี่ยงเรื่องของราคาผันผวนเนี่ยเราก็ใช้วิธีที่ว่าเราจะเป็นในเรื่องของการ
อือฮึ
balance port
อือฮึ
ประจำวันโดยการที่ดูในเรื่องของ positioning ของเราในเรื่องของ positioning การซื้อการขาย
ครับ อือฮึ
ทำให้เราก็ลดความเสี่ยงในเรื่องของการเก็บสต็อกลงไป
อืม อือฮึ
นะคะความเสี่ยงถัดไปก็อาจจะเป็นในเรื่องของความเพียงพอของวัตถุดิบนะคะ
อือฮึ
ซึ่งในวัตถุดิบของเราเองเนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของ สำนักงานใหญ่เนี่ยเราอยู่ที่ชลบุรีนะคะเราจะมีสาขานะคะตั้งอยู่ทางภาคอีสานนะคะ
ครับ อือฮึ อือฮึ
เรามีอยู่ที่อุบลราชธานี
ครับ
เรามีอยู่ที่บึงกาฬเรามีโรงงานร่วมทุนอยู่ที่อุดรธานี
อือฮึ อือฮึ
มีสวนยางอยู่ที่หนองบัวลำพูนะคะมีโรงงานที่เป็น partner ที่ทำปาล์มอยู่ที่จังหวัดตราด
อืม
ในทุกภูมิภาคเนี่ยเราก็จะมีการกระจายจุดรับซื้อนะคะของบริษัทเนี่ยไปอยู่ทุกภูมิภาคเพื่อสรรหาวัตถุดิบเข้ามาให้กับบริษัทที่อยู่สำนักงานใหญ่ที่ชลบุรีนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันเองเนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของการเก็บสต็อกวัตถุดิบ
ครับ อือฮึ อืม ครับ
นะคะเพื่อที่จะให้เพียงพอในเรื่องของ
อือฮึ
วางแผนการผลิตแต่การสต็อกวัตถุดิบของเราเองเนี่ยจะเป็นวัตถุดิบที่ไม่ใช่เป็นสต็อกเพื่อขายแต่ว่าเป็นสต็อกที่ขายแล้วแค่เก็บไว้เพื่อรอการผลิต
อือฮึ อือฮึ อืม อือฮึ
นะคะสัดส่วนปัญหาถัดมาก็อาจจะเป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ทดแทน
ครับ
นะเพราะว่ายางธรรมชาติเนี่ยที่เราผลิตให้กับลูกค้าเนี่ยก็จะมีพวกยางสังเคราะห์ที่สามารถมาทดแทนยางธรรมชาติได้หรือว่า
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ตัวน้ำมันปาล์มเนี่ยก็จะมีน้ำมันอื่นๆที่ทดแทนได้ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันถั่วเหลืองก็ดี
อือฮึ อือฮึ
แต่ว่าในสถานการณ์ณปัจจุบันนี้เองเนี่ยจะเห็นได้ว่าในช่วงที่ราคาน้ำมันแพงเนี่ย
ครับ
ก็ในส่วนของตัวสัดส่วนของตัวยางสังเคราะห์เนี่ยราคาก็จะผันผวนตามราคาน้ำมัน
อืม อืม
นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวน้ำมันปาล์มเองเนี่ยตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าราคาน้ำมันปาล์มเนี่ยสูงขึ้นก็ปัญหาก็เกิดจากประเทศผู้ผลิตถั่วเหลืองนะคะจำกัดการส่งออก
อือฮึ อืม อือฮึ
นะคะทำให้ในเรื่องของราคาน้ำมันปาล์มตอนนี้ก็อยู่ในระดับที่สูงนะคะ
ถามในส่วนของตัวอ่ะเชื่อว่านักลงทุนคงสงสัยว่าระหว่างยางสังเคราะห์กับยางยางยางดิบเนี่ย ปกติแล้ว อ่ายางสังเคราะห์หรือยางดิบมีราคาอันไหนสูงกว่ากันแล้วก็แนวโน้มราคายางพาราที่เป็นธุรกิจของเราเองเนี่ยเรามองช่วงที่เหลือปีนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ คือยางสังเคราะห์กับยางดิบเนี่ย หลักๆเลยเนี่ยในอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ย
อือฮึ
ในรถยนต์หนึ่งเส้นเนี่ยมีความจำเป็นต้องใช้ยางทั้งสองประเภท
อืม
ไม่สามารถทดแทนกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
อือฮึ
เพราะว่าในยางล้อรถยนต์เนี่ยเขายังต้องการคุณสมบัติในเรื่องของการระบายความร้อนหรือว่าคุณสมบัติบางอย่างที่ยางธรรมชาติมียางสังเคราะห์ไม่มี
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สามารถทดแทนกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เรามองก็คือว่าในปัจจุบันนี้เองเนี่ยจนถึงสิ้นปีเนี่ย
อือฮึ
ณตอนนี้เองเนี่ยจากประมาณการของ ไอ อาร์ เอส จี ซึ่งเป็น International Rubber Study Group เนี่ยมองว่าผลผลิตของปี
ค รับ ครับ
หกห้า เนี่ย ผลผลิตยางพาราทั่วโลกเนี่ย
ครับ
จะยังต่ำกว่าปริมาณที่ความต้องการใช้
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าในภายในปีนี้เองเนี่ยราคาเนี่ยน่าจะอยู่ในระดับนี้
อืม
แล้วก็
อือฮึ
จาก quarter สามไป quarter สี่เนี่ยน่าจะมีโอกาสในการขยับขึ้น ขยับขึ้นเนื่องจากว่าเรามองว่าถ้าสมมติว่าจีนเนี่ยคลายล็อกดาวน์แล้วก็ในเรื่องของ
อืม อือฮึ
supply chain ของจีนเนี่ยเข้าสู่สภาวะปกติ มันก็จะทำให้ตัว
ครับ
demand จากจีนเนี่ยขยับมากขึ้นนะคะ
อืม
แล้วก็ประกอบกับว่าในในปัจจุบันนี้เองเนี่ยหลายๆประเทศเริ่มออกนโยบายการส่งเสริมเรื่องรถยนต์อี
อือฮึ
วี นะคะ
ครับ
ก็จะเห็นได้ว่าในเรื่องของยอดจอง อี วี เนี่ยสูงขึ้น ถ้าสมมุติว่าปัญหาเรื่องของชิปขาดแคลนเนี่ยบรรเทาหรือว่า
อืม อืม อือฮึ
มีในเรื่องของ supply chain กลับมาแล้วเนี่ย
อือฮึ
ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวนึงที่สร้าง demand ของกลุ่มยางพารา
อืมอืม
ค่ะ
ถามถามในส่วนของจุดแข็งธุรกิจของตัวทีตัวบริษัทหนึ่งว่าเรามองเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะของไทยอีสเทิร์นนะคะก็ จุดแข็งของทางไทยอีสเทิร์นเราเนี่ยก็คือเรามีสินค้าที่หลากหลายนะคะสินค้าของเราเนี่ยเราอยู่ในทั้ง sector ของยางพารา
อือฮึ
ปาล์มน้ำมันนะคะซึ่งเป็นพืชเกษตรหลักของประเทศไทยแล้วก็
อือฮึ
เรายังมีในเรื่องของ diversify ความเสี่ยงไปที่ธุรกิจผลิตแล้วก็พลังงานทดแทนประเภทพลังงานชีวภาพแล้วก็การรับบริหารจัดการกากอินทรีย์นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยมีการกระจายความเสี่ยงในเรื่องของ commodity risk นะคะไปสู่พอร์ตที่เป็นพลังงานทดแทนซึ่ง
อือฮึ อือฮึ
มีในเรื่องของผลตอบแทนที่มั่นคงกว่าแล้วก็
อือฮึ
มี margin ที่สูงกว่านะคะ
อือฮึ
สำหรับธุรกิจของเราที่เป็นธุรกิจหลักก็คือยางแท่งนะคะ
อือฮึ
ของสินค้าเราตัวนี้เนี่ยเราเน้นในเรื่องของการผลิตเพื่อ
อือฮึ
ให้กับลูกค้า global brand นะคะปัจจุบันนี้เองเนี่ยสินค้ายางแท่งของเราเนี่ยขายให้กับผู้ผลิตยางล้อเนี่ยมากกว่า
อือฮึ
หกสิบสี่ แบรนด์ทั่วโลกนะคะซึ่งในแต่ละแบรนด์เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ซึ่งเป็นระดับ
อืม
high end นะคะ
อือฮึ
ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ทางเราเองเนี่ยถือว่าเรามี entry barriers สำหรับกลุ่มยางแท่ง
อือฮึ อือฮึ
ที่จะเป็น premium quality
อืม
นะคะ สินค้าของเราเนี่ยยังเป็นสินค้าที่เป็น eco product ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ
อือฮึ อือฮึ
carbon footprint ของสินค้าของเราเองเนี่ยอยู่ที่ระดับที่ต่ำกว่า
อือฮึ
ค่าเฉลี่ยนะคะแล้วก็
อือฮึ
เรายังมีการใช้พลังงานทดแทนเนี่ย
อืม
มาในกระบวนการอบยางแท่งของเราปัจจุบันนี้เองเนี่ยสามารถทดแทนได้มากกว่า
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
ถ้าเปรียบเทียบกันก็คือว่าเราเนี่ยสามารถลดการใช้แก๊ส แอล พี จี เนี่ยได้มากกว่าปีละสามล้านนะคะกิโลกรัมนะคะ
ครับ อืม
นอกจากเป็น Eco Products แล้วเนี่ยเรายังเป็นผู้นำในเรื่องของการ
อืม อืม
ผลิต sustainable material นะคะคำว่า
ครับ
sustainable material เนี่ยหมายถึงว่าสินค้าของเราเองเนี่ยเป็นสินค้าซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็
อืม
กระบวนการสรรหากระบวนการผลิตเนี่ยถือว่าเป็นกระบวนการที่มีความยั่งยืนนะคะ
อืม
เรามีกลุ่มเกษตรกรนะคะที่ได้รับมาตรฐานการจัดการ
อืม อืม
สวนป่าอย่างยั่งยืนหรือว่ามาตรฐาน เอฟ เอส ซี นะคะ
ครับ
ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยทำให้บริษัทของเราเนี่ยเป็นบริษัทยางแท่งรายแรกของประเทศไทยนะคะที่ได้รับมาตรฐาน ในเรื่องของ เอฟ เอส ซี ในตัวยางแท่งนะคะแล้วก็สินค้าตัวนี้เองเนี่ย
อืม
ทางกลุ่มลูกค้า Pirelli เนี่ยก็ได้มาทำสัญญาที่จะรับซื้อทั้งหมดนะคะ
อืม อืม อืม
แล้วก็ Pirelli เนี่ยก็ผลิตเป็นยางล้อรถยนต์ที่ได้มาตรฐาน เอฟ เอส ซี รายแรกของโลก
อืม
แล้วก็ขายยางล้อนี้เองเนี่ยไปให้กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู
อืม
ก็จะเห็นได้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยคือเราสร้างความเข้มแข็งตลอดทั้ง supply chain นะคะ
ถามในแง่ความรู้หนึ่งอย่างทำไมลูกค้าแต่ละรายถึงเลือกเราเพราะว่าเหมือนกับโอเคเหมือนกับเราเองก็จะรับในส่วนของ หลายๆแบรนด์ซึ่งบางแบรนด์ก็อาจจะมีการคอนคู่แข่งกัน
ค่ะ
อ่า
คือลูกค้าแต่ละรายเนี่ยเขาก็จะมี ในเรื่องของ policy นะคะ ที่ไม่เหมือนกันนะคะ
อืม
แต่ว่าณปัจจุบันนี้สิ่งที่เราเห็นเลยเนี่ยก็คือลูกค้าเนี่ยจะมองหาในเรื่องของความยั่งยืนนะคะไม่ว่าจะเป็นความยั่งยืนของวัตถุดิบหรือว่าความยั่งยืนของตัวผลิตภัณฑ์นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางไทยอีสเทิร์นเรามีเนี่ยก็คือหนึ่งอย่างที่บอกเราเป็น
อืม อืม อืม
Eco Products
อืม
เรามี Sustainable Material ที่ได้รับการ
อืม
Certify
ครับ
อย่างที่แจ้งว่านอกจากที่เราได้ในเรื่องของตัวตัว เอฟ เอส ซี ยางแท่งเนี่ย
ครับ
เรายังเป็นรายแรกและรายเดียวในประเทศไทย
อืม
ที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน Global Organics ของน้ำยางนะคะ
อืมอืม
แล้วในส่วนของตัวสินค้าตัวนี้เนี่ยเราก็ขายให้กับกลุ่มผลิตหมอนและที่นอนยางพาราเพื่อส่งขายให้กับตลาดอเมริกาเรายังเรายังมีกลุ่มเกษตรกรในเรื่องของตัวปาล์มน้ำมันที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน
อืม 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 อืม
ไอ เอส พี โอ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรามีในเรื่องของความพร้อมไม่ว่าจะเป็นกระบวนการผลิตกระบวนการ
ครับ
supply chain ที่มีความยั่งยืนแล้วก็เรามีแหล่งพลังงานที่เป็นพลังงานทดแทนเป็นพลังงานสีเขียวเนี่ย
อืม อืม อืม
สิ่งที่ลูกค้าสนใจก็คือเขาสนใจใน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  ความพร้อมที่เราสามารถรองรับความต้องการในอนาคตของลูกค้า
อืม อืม อืม
นะอันนี้ก็คือจุดแข็งของอีกอันหนึ่งของไทยอีสเทิร์นนะคะ
อืม อืม
คือสิ่งที่เราผลิตสิ่งที่เราทำเนี่ยเราเราอยู่เราเรียกว่าเป็น Thai Eastern Symbiosis
อืม
คือโรงงานเราเนี่ยอยู่ใน complex เดียวกันนะคะแล้วก็ในการบริหารจัดการเนี่ยเราก็จะมีการ
อืม อืม
sharing
ครับ
ในเรื่องของการใช้พลังงาน
อืม
การบริหารจัดการของเสีย
อืม
การบริหารจัดการน้ำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในในในกลุ่มอุตสาหกรรมของเราเองเนี่ยเราก็จะเป็นอุตสาหกรรมซึ่ง
อืม อืม
สามารถที่จะเอ่อเกิด circular economy เพราะฉะนั้นสิ่งที่ลูกค้าเข้ามาเนี่ยถ้าลูกค้าเข้ามาถึงลูกค้าก็จะสามารถที่จะ
อืม
การขยายหรือว่าการจับคู่พันธมิตรกับเราเนี่ย
อืม
ลูกค้าก็จะสามารถขยายกำลังการผลิตในพื้นที่ที่เรามีเตรียมรองรับการขยายไว้
อืม อืม
ลูกค้าก็จะสามารถใช้พลังงานทดแทนได้ ลูกค้าก็สามารถที่จะได้วัตถุดิบที่เป็น sustainable material
เห็นทางคุณนุชพูดถึงในเรื่องพลังงานทดแทนต้องถามนึงว่าปัจจุบันกระบวนการผลิตของเราเนี่ยสิ่งแน่นอนว่าสิ่งที่หลายคนกังวลคือเรื่องต้นทุนด้านเชื้อเพลิงตรงนี้เนี่ยเราอยากให้ช่วยขยายภาพหนึ่งว่าเรามีการ manage ยังไงแล้วก็ปัจจัยนี้มีผลกับเรามากน้อยแค่ไหนครับในปัจจุบัน
ค่ะ คือปัจจุบันนี้เนี่ยเอ่อเราเราเอากาก กากของเสียนะคะจากกระบวนการเราทั้งหมด
ครับ อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการผลิตน้ำมันปาล์มกระบวนการผลิตยางพาราเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
เอากากของเสียเนี่ยมาทำให้เป็นพลังงานนะคะ อันนี้เราเรียกว่า
อืม
waste to energy
ครับ
นะคะ แล้วก็ energy นี้เนี่ยเราก็เอามาใช้ในโรงงานของเรา
อือฮึ
หลังจากนั้นเนี่ยเราได้มีการปรับในเรื่องของประสิทธิภาพการผลิต
อือฮึ
แล้วก็ในเรื่องของประสิทธิภาพตัวจุลินทรีย์
อือฮึ
ทำให้เราเนี่ยมี ตัวไบโอแก๊สเนี่ย
อือฮึ
efficiency ดีขึ้น ส่วนที่เกินขึ้นมาเนี่ยเราก็มาผลิตไฟฟ้านะปัจจุบันนี้เราผลิตไฟฟ้าได้สี่เมกะวัตต์
อืม อือฮึ
นะคะ แล้วปัจจุบันเนี่ยนอกจากโมเดลที่เราทำเนี่ยเรายังสามารถทำ waste to value โดยการที่
อืม
facility ที่เรามีระบบต่างๆที่เรามีเนี่ยเราสามารถที่จะรับบริหารจัดการในเรื่องของเอากากอินทรีย์ต่างๆของอุตสาหกรรมภายนอกอย่างเช่นอุตสาหกรรมอาหาร
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
อุตสาหกรรมแปรรูปสินค้าเกษตรนะคะ
ครับ
เราสามารถรับกากเหล่านี้เนี่ย
อือฮึ
มาบริหารจัดการแล้วก็เอา
อืม
waste ตรงนี้ให้เกิดเป็น value ขึ้นมาก็คือเอามาผลิตเป็นพลังงานนะคะ
อืม อือฮึ
ปัจจุบันนี้เองเนี่ยเราใช้พลังงานตรงนี้ทดแทนในกระบวนการภายในของบริษัทเรา
อืม
กระบวนการผลิตยางแท่งเนี่ยเราสามารถทดแทนได้เอาตัวไบโอแก๊สเนี่ยมาทดแทน แอล พี จี เนี่ย
อือฮึ
ได้มากกว่า เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็
อือฮึ
ในส่วนของตัวพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเราก็ใช้ไฟฟ้าที่ผลิตจากพลังงานชีวภาพเนี่ยมากกว่า
อือฮึ ครับ
ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าพูดออกมาเนี่ยปัจจุบันนี้เองเนี่ยเราก็สามารถลดการใช้
อืม
แอล พี จี นะคะได้มากกว่าปีละสามล้าน
อือฮึ เอ๊ะถามคุณนุชในส่วนของต้นทุนพลังงานในปัจจุบันนิดนึงมันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของกระบวนการผลิตของเราครับ
ค่ะก็ถ้าปัจจุบันนี้อยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของกระบวนการผลิตค่ะ
อืมเท่ากับว่าตอนนี้เราเองก็ save ได้ค่อนข้างมากความความเสี่ยงเรื่องราคา แอล พี จี ก็ไม่ได้มีผลกับเราเท่าไหร่ถูกไหมครับ
ค่ะคือตอนนี้เองเนี่ยเราผลิตพลังงานทดแทนเนี่ยสำหรับใช้ทดแทนภายในของเรานะคะเพราะฉะนั้นการที่การที่
อืม ครับ
แอล พี จี เนี่ยมีราคาที่สูงขึ้นเนี่ย
อือฮึ
ก็จะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยได้ประโยชน์คือเราสามารถที่จะ
อืม
save cost ได้
อือฮึ
แต่ว่าในอนาคตเองเนี่ยที่เรามีเฟสขยายหลังจากที่เรา
ครับ
ไอ พี โอ เนี่ยเราจะผลิตไบโอแก๊สเยอะขึ้นแล้วก็จะเป็นการผลิตเพื่อขายให้กับอุตสาหกรรมภายนอกนะเพราะ
อืม อืม
ถ้าสมมติว่าราคาช่วงนี้ที่ว่า แอล พี จี ขยับสูงขึ้นแอล
อือฮึ
เอ็น จี ขยับสูงขึ้นเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับธุรกิจพลังงานทดแทนของเราค่ะ
อืม ถามในแง่ของตัวผลประกอบการช่วงที่ผ่านมาหนึ่งว่าเรา แนวโน้มการเติบโตของเราเป็นยังไงแล้วก็เป้าหมายในอนาคตเรามองว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะสามปีเฉลี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ growth ของทางเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
นะคะโดยที่ในปี สองห้าหกสี่ เนี่ยเรามีตัว gross profit เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิ จุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี net profit อยู่ที่ประมาณ
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของปี หกสี่ เนี่ยก็จะเป็น normal business ของทางบริษัทเราแล้วนะคะ
ครับ
เพราะว่าปี หกสอง หกสาม เนี่ยเราได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดนะคะแล้วก็การ
อืม อืม
restructure ของอุตสาหกรรม
อืม
ที่เรามีการ restructure โครงสร้างปาล์มน้ำมันของเรา
อืม อืม
แล้วก็ในปี หกห้า เองเนี่ยเราก็ตั้งเป้าว่าในการ growth เนี่ยก็จะเป็นไปตามแผนของบริษัท
อืม
นะคะแล้วก็ถ้าสมมติเราดูจาก คิว หนึ่ง นะคะถ้าเป็น
ครับ
year on year เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าตัว growth ของตัวรายได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็
ครับ
ตัว growth ของตัวกำไรของ คิว หนึ่ง เนี่ยสูงอยู่ที่ร้อยประมาณ
อืม
หนึ่งร้อยแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์
ย้อนมาที่ความคืบหน้าเรื่องการเข้าตลาดนี้เรามีแนวคิดยังไงจึงคิดนำในส่วนของบริษัทเข้าเป็นบริษัทจดทะเบียนแล้วก็
ค่ะ
ปัจจุบันขั้นตอนอยู่ที่ขั้นตอนไหนแล้วอะครับ
ค่ะปัจจุบันนี้เนี่ยขั้นตอนก็คือทางบริษัทเราเองเนี่ยก็ทางกลตนับหนึ่งแล้วนะคะตั้งแต่วันที่สามสิบ
อือฮึ
มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ทางเราเองเนี่ยเราก็มองว่า เนื่องจากเราเนี่ยเติบโตมาตลอด สามสิบ ปีนะคะ
ครับ
โดยการใช้เป็นการเติบโตแบบ ใช้แหล่งเงินกู้จากธนาคาร
อืม
แล้วก็ ทางเราเองเนี่ยเรามองว่าการเติบโตจากนี้ไปเนี่ยเราจะต้องเติบโตทั้ง organic growth แล้วก็ inorganic growth
ครับ อือฮึ
เรามีศักยภาพในการที่จะหาพันธมิตรทางธุรกิจนะคะแล้วก็สามารถที่จะเติบโตได้อย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าณวันนี้เนี่ยการเข้าตลาดเนี่ยจะทำให้ทางบริษัทเนี่ยมีแหล่งแหล่งเงินทุนหรือว่ามี
อือฮึ อือฮึ
financial ในในเรื่องของเครื่องมือของตลาดทุนเนี่ย
อือฮึ
ที่จะมาส่งเสริมให้บริษัทเนี่ยสามารถเติบโตได้
อืม
อย่างต่อเนื่องแล้วก็อย่างยั่งยืน
อืม
แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยการที่เรามีพันธมิตรทางธุรกิจเนี่ยการที่เราเป็นบริษัทจดทะเบียนเนี่ยก็จะทำให้มีความน่าเชื่อถือ
ครับ อือฮึ
แล้วก็จะทำให้ในเรื่องของความร่วมมือต่างๆเนี่ยเราก็มีในเรื่องเอ่อเราก็จะมีมีมีความพร้อมนะคะที่จะเติบโตไปควบคู่กับพันธมิตรของเราซึ่งพันธมิตรของเราก็จะเป็น
อือฮึ
global enterprise ทั้งหมดเลยค่ะ
ถามเงินที่ได้จากการระดมทุนนี่เรามี plan ไปใช้ในส่วนไหนบ้างครับแล้วก็ ฐานะการเงินเราเองตัว debt equity อยู่มากน้อยแค่ไหนครับ
ของเราเนี่ยหลังจากที่ระดมทุนเข้า ไอ พี โอ แล้วเนี่ยเราก็จะมาใช้ในเรื่องของการขยายกำลังการผลิต
ครับ
นะคะแล้วก็จะเอาไปในเรื่องของการคืนเงินกู้ธนาคารแล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเงินทุนหมุนเวียนในบริษัท
อืม
นะคะ ในปี หกสี่ เนี่ย debt to equity ของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองนะคะสองเท่าก็หลังจากที่ ไอ พี โอ แล้วเนี่ยก็ debt to ดี อี เนี่ยก็จะต่ำลงก็เราก็จะมีในเรื่องของการรักษาสภาพให้อยู่ในค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรม
ตัวนโยบายตัว debt equity debt นี่เราวางไว้มีกรอบไหมครับว่าอยู่ปีหนึ่งไม่เกินเกินกี่เท่า หลังจากเข้าตลาด
เอ่อ ค่ะตอนเราไม่ได้มีนโยบายแต่เพียงแต่ว่าหลังจากที่เข้าตลาดแล้วเนี่ยก็คือ
อืม
ดี อี เราเนี่ยก็จะต่ำลง
อืม
สิ่งที่เราจะทำก็คือเราก็จะมีการ ควบคุมให้อยู่ in line กับค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรม
อืม
ค่ะ
ครับอย่างสุดท้ายนี้อยากให้ทางคุณนุชฝากในส่วนของถึงนักลงทุนว่า ทำไมเราถึงทำไมนักลงทุนถึงต้องมาลงทุนในหุ้นเรา เรามองหุ้นเราเป็นลักษณะไหนครับ
ค่ะก็ในความมุ่งมั่นของทางบริษัทนะคะในการเข้าตลาดเนี่ยเราก็อยากจะให้บริษัทของเราเนี่ยมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็อย่างยั่งยืนนะคะก็อยากจะให้หุ้นของเราเนี่ยเป็นหุ้นที่มีเป็น
อือฮึ
growth stock แล้วก็เป็นหุ้นที่สร้างความยั่งยืนนะคะแล้วก็อยากจะให้นักลงทุนเนี่ยให้ความสนใจกับหุ้นของ
อือฮึ อือฮึ
TEGH นะคะเพื่อให้ตอบให้สอดคล้องกับนโยบายของบริษัทนะคะที่เราจะเป็นพันธมิตรทางธุรกิจระดับโลกที่สร้างห่วงโซ่คุณค่าที่ยั่งยืนค่ะ